ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมบางคนทำไมถึงไม่แจ้งเตือนเลยนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้กดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่นะครับ แล้วก็เลื่อนตรงกระดิ่งนะครับ เป็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ของทาง YouTube นะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปทางวิดีโอนะครับ เพื่อเลือกดูวิดีโอเก่าๆได้นะครับ หรือจะเข้ามาใน playlist ที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถไปติดตามช่องอื่นๆได้นะครับ สามช่องนี้อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็ครับไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ บ๊ายบาย
กราบสวีดัสบอกไปดีท่านผู้ชมพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The kizzer TV นะครับช่อง cast เกมที่ไม่ค่อยจะมีเกมจะลงนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งทีมงานกันนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นปกคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแกล้งทีมงานกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเตรียมตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะออกเดินทางไปบ้านทีมงานเลยเนาะโอเคไป
เอาเลย
หน้าจอวะเนี่ย
เอาเลย อัดเลย
เราตกลงที่เราคิดกันก่อน โอ้เป็นกาแฟ ว้าว ทำไมพวกเราแก้ดีกว่า
อย่าเพิ่ง
คนดู dislike คลิปนี้แล้วก็ออกไปจากออกไปออกไป dislike เลย dislike dislike คลิปนี้มานะ
ยังไม่ได้กดเลย
เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ dislike คลิปนี้ไม่มีคุณภาพ dislike ไปเลยนะ
เอาเลยเลย
อะไร
ไม่ใช่น้อย หน้าจอเนี่ย
เอาเลย อ่านเลย
แอบไปก็
หน้าจอแป๊บ
เอาสิวะ ไป
มันไม่มีลำโพงอ่ะ พี่การต้องต้องอัดให้มีเสียงป่ะหรือว่าหรือว่าอัด
อ่านมีเสียงดิ
แต่เขาไม่ได้เปิดลำโพง แล้วแอปมันไหน
เจ้าจึงดูซะบริกรรมที่เจ้าได้สร้างไว้ เยอะ
เดี๋ยวมันถึงแล้วมันถึงแล้ว
เกเลย
เอ๊ะก็อย่างแรกเรามาที่อะไรดี
เออเข้าไป เออเบาๆก่อนก็ได้ไปที่ TikTok ก่อน
ว้าเฮ้ยอย่า อย่า อย่า เอาละเอาละเอาละ
อ่ะเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้นะน้องเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
เอาไว้
เอ้ย
ไอ้พันไอ้พัน
เอ้ยมันจะหลุดไปแล้ว
อะไรดี
เออ เติมผู้น่าสงสาร
นี่เอา
ไอ้เข้าไปเกินเลย
โอ้
อย่า
เข้าเฟซต่อเลยเข้าเฟซต่อเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยคุยแต่เรื่อง Free Fire Free Fire Free Fire
ก็ดีแล้วสิ
เอา
โอเคต่อไปเข้าไปในเฟซเลยเข้าเฟซเลยเข้าเฟซเลย
เดี๋ยวนะ มาคอย
เฟซปุ๊บเราจบคลิปเลยนะ
นี่มาอะไรวะเนี่ย ไม่
มีอะไรแก้ตัวไหมครับ
ว่าแต่
มีครับมีครับ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้น้อง
ไปถามได้ครับไปถามได้
อ้าว
เอาหมดเวลาเก็บไฟล์ได้
กา
ทิ้งไว้เป็นเดือนแล้ว ไม่เป็นไรต่อไปเข้าเฟซเลยเข้าเฟซเลย
มันหมดมันหมดเวลาเก็บปลาทั้งหมดอะ
อะไรครับเนี่ย
เข้าไปเข้าเฟซเลยเข้าเฟซเลย
โอ้ ไม่ต้องมาพี่จ่ายต้องส่งให้พี่จ่ายแล้ว
เข้าเฟซเลยเข้าเฟซเลย
ไม่ต้องโกงครับ
เฮ้ยมันสะอาด
เสร็จแล้วเข้า Google นะไม่ใช่ Google ตัว Google นะ
จอยจอย
ไม่เชื่อเลยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการกลั่นแกล้ง
จะไปตัดออกไปปะ
อ่าเดี๋ยวตัดออกให้
นี่อีกอ่ะไม่ต้องอ่านนี่ไม่ต้องอ่านอันนู้นดูดูดูไม่เสร็จเอา
ไม่เสร็จหลุดแล้วไม่ใช่เอาอย่างเหรอ ไม่เสร็จเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดหยุดอัดวิดีโอแล้วส่งไฟล์เข้าเครื่องพี่เลย
อ่ะ เอออันไม่แปลก จะใครไม่รู้ อะไรเนี่ย โอ้ แม่
ฮะมาจากไหนวะ
อะไรอะ อะไรวะ
มาจากไหนวะ
ใครส่งวะ
ไม่รู้พี่ชายส่งเอง
อ๋อ
เดี๋ยว
น่าแปลว่าพี่น่ากดส่งผิดแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัดเอา ไปแก้เตอร์มันเหมือนแกล้งตัวเองวะ โอเคพอกินพอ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 
แล้วอุ้ย โอ้เว้ย
เต็มเลยอ่ะตู้
อะไรวะมันมีแต่ลูกแพะทั้งนั้นเลย
พอพอพอหยุดอัดแล้วหยุดอัดเลยหยุดอัดเลย
พอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้วไม่แกล้งเยอะ
มีแต่ลูกแพะ
ไม่แกล้งนี่สงสาร ส่งส่ง สำหรับคลิปแกล้งคลิปดีนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ เตอร์ผู้น่าสงสารผู้ถูกกลั่นแกล้งนะครับก็มีกล้องยี่สิบล้านตัวเลยนะครับ
รอบ
ไม่รู้นะครับว่าทีมงานมันจะกลับมาล้างแค้นผมหรือเปล่านะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ อันนี้ช่อง Lily เอ็กซ์ ทู นะครับแล้วก็ช่องหลักก็ เอ็กซ์ ทู นะครับ Lily เอ็กซ์ ทู ก็ได้เป็นผู้ถูกแกล้งไปในวันนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย